ยิ่งกำลังคิดในใจอยู่ว่า <laughs> จะหาปลาที่ไหน
แต่ตัวนี้เล่นหนักกว่าตัวตัวนั้นนะ
เออ
ตัวนี้มันคันอ่อนมั้ง คันมันอ่อนแล้วมั้ง
มันคันแข็งอะเนาะ
ครับนั้นมันคันแข็ง
นี่มันอ่อนดูไป แต่มันก็รุ่นเดียวกันแหละ
เปิดมันออกเลย
ขึ้นมายากหน่อย
ต้องเล่นมัน ไม่เล่นแล้วมัน สะบั้น
ที่ตักไปไหน ที่ตักเอาไปทิ้งที่ไหน
โอ้ยังเหลือไกล
บอก
ครึ่ง
ปล่อยใจ เจ้าอธิบายนั้นได้ไหม
โอ้แต่ตัวนี้ออกยาวเนาะ
โปแดงเซียนปลาบึก
ออกยาวปีดเลย ก็ก็นึกว่าเห็นเพื่อนเดินมาก็นึกว่าเพื่อนมาทำ <laughs> ก็นึกว่าเจ้านี้มาทำก็เลยมองดูอ้าวไม่ใช่นี่ก็เดินเดินผ่านเฉยๆปาก เอออย่างนี้ยังพอลุ้น
ลองกินแล้วลงไปกวนก็ไม่ได้เดี๋ยวหนีอีก
เออ
อืม
ไม่ไม่ต้องลงให้มันกินกินไปเป็น
เดี๋ยวก็หมดเวลาแล้วไง
เออ นี่เหมือนกัน ลงชุดเดียว
เข้ามาถึงไหนล่ะ
ช่วงมันกำลังเข้าไม่ต้องลงไปกวนมันไง
เลยครึ่งละเลยครึ่งทางละ
ตอนนี้โปแดงครับกำลังวัดปลาบึก ตกแต่สี่โมงเย็นเมื่อวานครับเพิ่งมากินช่วง
ไม่จะหมด
แปดโมงเช้าวันนี้
โอ้โดนเลยนะ
เมื่อคืนเขาก็นอนกันทั้งคืน
ปลาดึงเบ็ดไม่รู้เรื่อง
ปลาดึงเบ็ด
ปลาดึงเบ็ดกี่รอบก็ไม่รู้เรื่อง
ได้ปลุกขึ้นมาทำงาน
มันจะดึง หลบถึงไปทาง
สองโมงครึ่ง
เบ็ดคันนี้โปตูนเป็นคนลงตีเหยื่อเองครับ โปแดงมาแอบมา
ฮะ
วัดของเขา
ยังไม่รู้เลย ยังไม่เห็นตัว
<laughs> ยังไม่รู้ยังไม่โผล่ให้เห็นแต่มันไม่สู้แต่มัน
แต่ว่าเมื่อเช้ามันขึ้นเป็นฝูงเลยเนาะ
แต่ว่าไม่กระโดดเนาะ
ขึ้นเยอะนะ
เมื่อเช้าขึ้นฝั่งนี้เยอะนะ ฝั่งนี้มา
ครับ
ฝั่งรางนี้
มันไม่โดดเลย
เออแปลกเลยของเราขึ้นโดดน้ำ
มันไอ้นั่นมันมันสู้เบ็ดมั้ง
ขออย่างเดียวคืออย่าหลุด
อ๋ออย่างเดียวภาวนา มาไกลนี่ก็มาไกลเหมือนกัน ไม่ได้อยู่แถวอ่าง
ใกล้ยังใกล้ยัง
ยังยังยัง
โอเค เอามาอีกยี่สิบเมตร อีกยี่สิบเมตร
ก็บ่ได้เอาบักเก็บมานะว่าบักเก็บมามาถ่ายคลิปวิดีโอไว้พอ
เดี๋ยวโหลดลงคอมให้
เออโหลดไว้โหลดเอามาเห็นเบิ่งนะ พาพอมันน่ะ โอ้การันตี <laughs> ตู้มเลย
ตัวนี้เอาการอยู่
ตัวนี้โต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 ตัวนี้ ตัวนั้นมันดึงแค่เดียวก็หยุดไปเลยไง
นั่นเลย
ตัวนี้ดึงยาวเลยเหรอครับ
นี่ยาวเลย
ตัวนี้ยาวเลย
ยาว
ก็ผมวัดยังมันยังวิ่งอยู่เลยนะ
เออเห็นว่ามันดึงยาวเลยเลยบอกรีบรีบรีบมันยาว เดี๋ยวมันจะวิ่งข้ามไปฝั่งตรงข้ามไง
มาอีกแล้วตรงนี้ละ
สิบเมตรสิบเมตร
อีกสิบเมตรเราก็จะได้เห็นชมหน้าของเขาแล้ว
บึกว่างสิเจ้าระบุน้ำบึก
เอา
กี่เมตรกี่เมตร ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ใจเย็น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 
เด็ก เด็กตักปลาไปจับเบ็ดแล้วให้เซียนเขามาตักปลาให้
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมันจะมาพานี่ก็ไม่ใช่แล้วหรอก มันจะบาดนะ
โอ้มันไม่ยอมเข้ามาง่ายๆจริง เมื่อกี้เข้ามาถึงแล้ว
อย่างนี้นะ
ลงไปหน่อยก็ได้มั้งลงไปหน่อยก็ได้มั้ง
อืมตื่น ตื่น
ว่าถ้าคางมันเกยพื้นแล้วมันจะ มันจะตักยากไง รออยู่นั่นเนี่ย
ลงน้ำลึกหน่อย
ลงน้ำลึกเลย คางมันเกยพื้นแล้วมันตักยาก
เจ้าไม่ต้องลงไปหรอก
ตัวนี้เล่นอยู่ยี่สิบสามสิบนาที
เอ็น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 คันนี้
ยังไม่เข้าอีก
ให้มันเหนื่อยกันก็ได้วะ
ปลา ตักได้ตักโลดแล้ว
วิ่งไปหาเพื่อน อือ
พอกันเนี่ย โอ้ตัวนี้อะไรวะ
สวยจังเลย
ตัวใหญ่
ประสบผลสำเร็จ ยกกระชังไอ้ยกที่ตาขึ้น
ตัวที่เท่าไหร่